Elderlife สวัสดีครับ วันนี้ Elderlife จะมาสาธิตวิธีการประกอบ เครื่องออกกำลังกายมือเท้าปั่น รุ่น อี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ห้า ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้จับตัวเครื่องตั้งขึ้น ของด้านที่มีปุ่มปรับความหนืด จากนั้นให้นำแท่นขาตัวที่ใหญ่กว่า มาประกอบเข้ากับตัวเครื่อง ต่อมาให้นำแหวนรองน็อตและน็อตมาขันตามจุด และใช้หกเหลี่ยมที่ทาง Elderlife แถมไปให้ขันน็อตให้แน่น หลังจากนั้นให้นำแท่นขาอีกอันมาประกอบเข้ากับอุปกรณ์อีกด้าน ซึ่งจะมีวิธีการติดตั้งคล้ายกับแท่นขาตัวแรก ขั้นตอนที่สอง ประกอบตัวใช้ปั่นทั้งสองด้าน โดยจะเริ่มจากฝั่งขวา ซึ่งตัวใช้ปั่นฝั่งขวานั้นจะมีอักษรแสดงชัดเจนเป็นตัว R รวมถึงต้องนำไปติดตั้งที่แกนขาที่แสดงอักษรตัว R เช่นกัน เพียงแค่นำเกลียวของตัวปั่นนำไปจ่อที่รูของแกนขา ให้ขนานกับพื้น และหมุนเกลียวไปทางขวา พอหมุนได้สักพัก ให้ใช้ประแจที่ทาง Elderlife มีมาให้ขันน็อตให้แน่น พลิกไปอีกด้านเพื่อติดตั้งตัวปั่นอันที่สอง จะมีอักษรตัว L แสดงชัดเจน เมื่อตรวจสอบสัญลักษณ์ว่าตรงกันแล้ว ให้นำเกลียวของตัวปั่นไปจ่อที่รูของแกนขาฝั่ง L และหมุนไปทางซ้ายเพื่อติดตั้ง หมุนจนเกือบชิด และใช้ประแจขันต่อให้แน่นจนสุด เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จสำหรับการประกอบเครื่องออกกำลังกายมือเท้าปั่นรุ่น อี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ห้า